ผมมาใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็คือการเก็บหอยนี่ไง นี่หอยตาวัว นี่ มีรสชาติดีนะครับ นี่คือหอยนะครับ มันเอามือของมันมาเขี่ยด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจโฉนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ริมทะเล โดยปกติเนี่ยถ้าผมมาที่ริมทะเลนะครับ ผมก็จะมี ฉมวกอยู่อันนึง มีไม้ที่เสียบปลา แล้วก็เศษผ้านะครับ เพื่อที่จะมาล่ากั้งล่าหมึกนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมมาแบบมือเปล่าเลยนะนี่นะครับ มาแบบมือเปล่านะ ก็คือครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาล่ากั้งล่าหมึกนะครับ แต่ผมมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็คือการเก็บหอยนะครับ หรือว่าการจับปูนะ ก็คือใช้แค่มือเปล่าเลยนะครับ แถวนี้ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ที่เขามาหากันประจำนะ ผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็มากับ พี่ที่รู้จักนะครับ เขาก็เป็นชาวบ้านแถวนี้แหละ เขาก็จะมาหากินอยู่ประจำนะครับ ผมก็เลยขออาศัยมากับเขาด้วย ครั้งนี้จริงๆเขาก็จะมาด้วยนะครับ แต่พอดีว่าพี่เขาติดธุระพอดีนะ มาไม่ได้ก็เลย ต้องมาคนเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ก็จะมีเรือแล่นผ่านไปมา แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาจับกุ้งจับหมึกจับหอยจับอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แถวนี้ แต่เราก็จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตที่นี่ แล้วก็ขอเก็บหอย แล้วก็จับหมึกจับปูบ้างนะครับ เหมือนกับชาวบ้านเพื่อที่จะลองไปกินดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ที่นี่ผมบอกเลยนะครับ ว่ามีหอยชนิดหนึ่ง มันมีชื่อว่าหอยจักรนารายณ์ซึ่งรสชาติของมันเนี่ยอร่อยมากเลยนะ มันจะคล้ายๆกับหอยชักตีน แต่มันจะตัวใหญ่แล้วก็สีสันที่เป็นตัวสีส้มๆนะครับ สีสวยมากนะ โอเค คล้ายกับจักรเลย เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ว่ามันจะมีหรือเปล่า วิธีการหาเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับนี่ ตามแผ่นหินพวกนี้ โขดหินพวกนี้เราก็แค่พลิกมัน อึ๊บ แล้วก็ดูซิว่ามันมีหอยไหม นี่ไง นี่ หอยตัวแรกที่เราเจอมันคือหอยเบี้ยนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ หอยตัวนี้เราเรียกกันว่าหอยเบี้ยนะครับเป็นหอยที่คนสมัยก่อนนะเขาใช้แทนตังใช้แทนเงินนะครับนี่ยิ่งถ้าตัวใหญ่สีสันสวยงามเนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อข้าวของไปซื้อของกินได้นะครับนี่หอยเบี้ยเป็นหอยที่สามารถกินได้เหมือนกัน แต่ผมจะปล่อยมันไปนะเพราะว่า เนื้อของมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ มันดูน่ารักเกินไปนะเราจะไปหาหอยอย่างอื่นดีกว่าที่เนื้อเยอะหน่อยแล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคมีหน้าที่แค่ เปิดไปตามแผ่นหินนะครับ นี่เปิดไปเลยปึ๊บ นี่เจออีกแล้วหอยเบี้ย ดูสิครับ สวยนะ ถ้าเป็นหอยลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือเป็นเงินได้เลยนะครับใช้แทนเงินได้ เฮ้ย โอ้โหนี่คือหอยตาวัว แต่ ตัวมันไม่อยู่แล้วนะครับ คือมันตายแล้วถ้าเราเจอหอยลักษณะแบบนี้กินได้นะครับ ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะมีฝาปิดรูของมันไว้คล้ายกับตาวัวก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าหอยตาวัวนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราน่าจะเจอ โอเคเราก็แค่เปิดไปเรื่อยๆครับนี่วิธีการหาหอย แค่นี้เลย ไป ออกไปหน้าทะเลหน่อยนะเพื่อที่เราจะได้หาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นี่ครับมาดู ผมเจอแล้วหอยตัวแรก มันเกาะโขดหินอยู่นะ นี่ก็คือหอยตาวัวนะครับนี่ ตัวมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราจับตัวมันปุ๊บมันก็จะเอาฝาเปลือกแข็งๆของมันเนี่ยมาปิดปากรูไว้ ลักษณะคล้ายกับตาวัวก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าหอยตาวัวนะครับ นี่เป็นหอยที่มีรสชาติดีแล้วก็เราสามารถเอาไปกินได้นะ ต้องพลิกโขดหินพวกนี้ มันอาจจะมีอีก โอเค ได้แล้วนะครับหอยตัวแรกของเรา โอ้ นี่ หอย แล้วก็ข้างล่างนี้มีปูด้วยนะครับ โอ้ นี่ ปูหิน เป็นปูที่ มีรสชาติดีนะครับ รสชาติเนี่ยคล้ายกับปูม้าเลยเนื้อหวานมาก แล้วก็นี่ครับ หอยตาวัว โอเค วิธีการปลิดชีพปูก็คือ หักก้ามมันอันหนึ่ง แล้วก็ ใช้ก้ามมันแทงใต้ท้องมันนะ แค่นี้ นะครับเรียบร้อย มันก็จะตายแล้วก็เราก็เอาไปกินเดี๋ยวผมจะเอาไปเผากินด้วยนะ นี่ มันมีปลาหินอยู่นะครับ ปลาหินเนี่ยเป็นปลาที่อาศัย อยู่ในน้ำทะเล แล้วก็ตัวของมันเนี่ยจะดูกลมกลืนกับพวกก้อนหินมากเป็นปลาที่มีพิษนะครับ วู้ ว่ายไปนู่นแล้ว เวลามาเก็บหอย เก็บปูเก็บปลาเนี่ย ต้องระวังปลาหินให้ดีนะครับถ้าเราเผลอไปเหยียบเนี่ย พิษของมันก็จะฉีดเข้าไปที่เท้าของเรา แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดปวดมากนะครับเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ปล่อยมันไปเถอะเราเอาแค่หอยก็พอนะครับ นี่ มาดูนี่ครับผมเจอหอยตัวหนึ่งน่าสนใจมาก ดูสิครับมันดูกลมกลืนไปกับหินมากนะ แต่ดูนี่ครับ นี่คือหอยนะครับ ที่มีชื่อว่าหอยจักรนารายณ์ที่ผมพูดถึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ดูนี่ครับ สวยงามมาก นะ นี่ตัวมันอายนะขี้อายซ่อนตัวอยู่ข้างใน แต่เราสามารถที่จะเอาไปกินได้นะครับหอยจักรนารายณ์เนี่ย ในบางพื้นที่เนี่ยถ้าเราเจอเนี่ยเราจะเจอเยอะมากๆนะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวนะ แสดงว่าพื้นที่แถวนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆอาจจะมีอีกนะครับนี่ หอยจักรนารายณ์ ขอล้างหน่อยนะครับ ดูสิ ตัวมันดูกลมกลืนกับพื้นมากนะครับถ้าอยู่กับพื้นเนี่ย เราดูไม่ออกเลยนะ แต่ถ้าเราจับขึ้นมาแล้วก็หงายแบบนี้ นี่ สามารถที่จะเอาไปกินได้นะครับอย่างน้อยก็ได้หอยจักรนารายณ์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นี่ผมได้หอยมาเพิ่มอีก2ตัวนะ เจ้าตัวนี้ก็คือหอยจักรนารายณ์นะครับตัวใหญ่ แล้วก็ดูตัวนี้ครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็คือหอยนมสาว สาเหตุที่มันได้ชื่อว่าหอยนมสาวเนี่ยเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับนมสาวนะครับนี่ ก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าหอยนมสาวนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตัวยังเล็กอยู่นะครับตัวใหญ่นี่โอ้โหคือแบบใหญ่มากนะครับ เป็นหอยที่กินได้ทั้งคู่นะ นี่ครับผมมาเจอ หอยเพิ่มอีกนะ ตัวนี้ แปลกมากเลยนะครับดูตาของมันสิออกมาแล้ว ตาของมันเขียวๆอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคือหอยอะไรนะ ดูสิเฮ้ย มันเอามือของมันมาเขี่ยด้วยนะ ดูสิ <laughs> อุ้ยอุ้ย นี่ตัวนี้คือหอยจักรนารายณ์แล้วก็ผมมาเจอหอยเบี้ย ตัวเล็กๆแต่สีสวยมากครับดูสิ สีสวยมากนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือหอยอะไรนะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ผมจะปล่อยมันไปแล้วกัน หอยจักรนารายณ์ ผมเจอหลายตัวนะครับแต่ ตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กผมก็เลยปล่อยไปหมดแล้วเก็บเฉพาะตัวใหญ่ไปสัก 3-4 ตัวก็พอนะให้พอได้กินนะครับ นี่ครับทุกคน ผมเก็บได้หอยเยอะมากเลยนะ นี่หอยจักรนารายณ์หลายตัวเลยจริงๆเจอเยอะมากนะครับแต่เอามาแค่4ตัวแล้วก็นี่ หอยมะละ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับมะละนะครับก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่า หอยมะละนั่นเอง แล้วก็ มีหอยตาวัว หอยนมสาวนะครับอีกหลายตัวเลยแค่นี้ก็เพียงพอที่ จะให้ ผมได้กินจน อิ่มหนำแล้วนะครับจริงๆมันมีเยอะมากครับแต่เลือกเก็บมาแค่นี้นะครับตัวเล็กเราก็ปล่อยไปนะเพื่อให้มันได้ขยายพันธุ์ต่อไปโอเคกลับไปยังฝั่งแล้วก็เดี๋ยวไปก่อไฟย่างพวกมันกินกันดีกว่านะครับไปเจอกันอีกทีที่ฝั่งครับ นี่ตรงนี้ผมจะใช้เป็นโต๊ะอาหารนะ แล้วก็ในมือของผม ผมเอานี่มาด้วยครับซอส BKC สำหรับมากินกับหอยย่างนะครับจะได้เพิ่มอรรถรสความอร่อยกับวัตถุดิบของเรา แล้วก็ในมือของผมก็คือ อุปกรณ์ใช้สำหรับจับตัวหอยเวลาย่างพลิกไปพลิกมาจะได้ไม่ร้อนมือ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารดินเนอร์วันนี้ของผมนะครับนั่งดูกินไปด้วย ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยนะครับ โอเค เราไปย่างหอยกันก่อนถ้าสุกเมื่อไหร่ก็จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็กินไปด้วยนะครับไปย่างหอยกัน ผมจะย่างแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือวางไว้บนกองไฟเลย นี่ดูสิครับ ย่างแบบนี้เลย โปะไว้ โอเค พอมันสุกนะครับก็แค่ยกไป ไว้ที่โขดหินแล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับนี่ ตัวนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ดูสิครับ โอเค ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับรอแค่หอยสุกเราก็จะได้กินกันแล้วนะ ไป การกินหอยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีก้อนหินด้วยนะเพราะว่า ก้อนหินเนี่ยไว้สำหรับทุบหอยบางตัวที่เราไม่สามารถจะเอาตัวมันออกมาได้นะมาเดี๋ยวเรามากินกัน นี่ เอาไม้แหลมๆนะครับเสียบเข้าไป แล้วก็ดึงตัวมันออกมานี่แบบนี้นะครับ นี่เอาส่วนที่มันเป็น ขี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าหอยอันนี้เนี่ยเราเก็บมาเราก็ย่างกินเลย มันอาจจะมีทรายเพราะงั้นเราจะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ซอส BKC นะครับขาดไม่ได้เลยผมกินเป็นประจำเลยนะ นี่ จิ้มกับซอส สุดยอดอร่อย หอยตาวัวเนี่ยเป็นหอยที่ ชาวเลหรือว่าชาวประมงเนี่ยเขานิยมเก็บมากๆนะครับชาวบ้านเขาจะชอบมาเก็บ เพราะว่าเนื้อของมันเนี่ยอร่อยนะครับ นี่ โอ้โหตกแล้วเสียดาย กินมันซะเลย ตรงส่วนท้ายของมันเนี่ย มันจะมันมากนะครับ แต่มันจะมีบางส่วนที่มันเป็นทรายเราจะต้องเอาออกนะครับไม่งั้นเนี่ย เวลาเรากินเนี่ยมันก็จะกรุบๆนะเหมือนกับว่าเราเคี้ยวทรายไปด้วยนะครับ โอเค นี่แบบนี้ แล้วก็ ซอส หอยตาวัวเป็นหอยที่อร่อยมาก แต่ ผมว่าคงไม่มีหอยอะไรสู้เจ้า หอยจักรนารายณ์ได้นะ มันออกยากก็ต้อง ใช้ความรุนแรงหน่อย นี่ สีสันของมันดูสิครับโอ้โห นี่ตรงส่วนส้มๆตรงนี้คือมันของมันนะ เสียดายนะ ต้องกินให้หมด นี่ ดูสิครับ เนื้อเยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ หอยจักรนารายณ์ตัวเป้งๆ นี่นะ ก็ต้อง เอา เส้นที่ มันเป็นทรายออกนิดหน่อยนะครับ นี่ ส่วนที่เป็นมันของมัน ส่วนนี้ มันมากนะครับ เหมือนเรากินพวกไข่กุ้งไข่อะไรพวกนี้เลยนะ นี่แล้วก็ส่วนนี้ มา เราเปลี่ยนรสชาติบ้างดีกว่า ขอวางไว้บนขวดซอสนะครับ นี่ขวดนี้ยังไม่เปิดเลย โอเค นี่เปลี่ยนเป็นซอสพริก นะครับ ขอแบบจัดจ้านนิดนึง ดูครับนี่ หอยจักรนารายณ์ตัวใหญ่ๆ ขอราดแบบเต็มๆเลยนะ หอยจักรนารายณ์เนี่ยเป็นหอยที่แบบรสชาติดีมากนะ สุดยอด อร่อยมากนะ ตั้งแต่ ผมได้คุยกับคนทุกคน ที่เขาเคยกินหอยจักรนารายณ์เนี่ย ทุกคนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือ เป็นหอยที่อร่อยมากๆนะครับไม่ใช่แค่อร่อยแต่อร่อยมากๆเลยนะ ขออีกสักตัว เนี่ย ไอขึ้นๆนะครับ เนี่ย รูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือส่วนที่ เป็นเนื้อเอ็น นะครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก เติมอีกสักหน่อยดีกว่า ให้มันฉ่ำๆเยิ้มๆนะครับ โอ้ มันจะมีส่วน ที่เป็นเหมือนกับเป็นเท้าของมันนะครับ ใช้เดิน มาต่อด้วยเจ้าตัวนี้ครับหอยนมสาว หอยจักรนารายณ์คือ อร่อยสุดยอดไปเลย หอยตาวัวคือ หอยที่ชาวบ้านเขา ชอบเก็บไปกินเพราะว่าเนื้ออร่อยแล้วก็มีจำนวนมากนะครับ เอาไปขายต่อก็ได้ราคาดีด้วยนะครับ นี่ เรามาดูเจ้าตัวนี้ หอยนมสาวนะครับ โอ้โหนี่หอยนมสาว นี่ก็ เป็นหอยที่รสชาติดีนะผมเคยกินมาแล้วนะครับ เนื้อของมันเนี่ย จะมี ความกรึบกรึบ เหนียวเหนียวมากกว่า หอยจักรนารายณ์ แล้วก็หอยตาวัวนะครับ ยิ่งตัวโตเนี่ยเนื้อของมันจะยิ่งเด้งนะครับ คล้ายๆกับเรากินเนื้อหมึกอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมว่ามันก็ดีมากนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนที่ชอบเนี่ยอาจจะชอบ รสชาติของหอยนมสาวมากกว่า แต่สำหรับผมเนี่ย ผมชอบหอยจักรนารายณ์มากกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวหอยตาวัวจะน้อยใจนะครับ ซัดจนอิ่มเลยนะครับโอ้โห นี่ หอยนมสาวนะครับก็คือ รสชาติของพวกมันดีมาก ผมยังกินไม่หมดนะยังเหลือหอยจักรนารายณ์อีกตัวหนึ่งกับ หอยตาวัวอีกประมาณ 3-4 ตัวนี่แต่ผมจะไม่ทิ้งพวกมันนะครับเดี๋ยวผมจะเอากลับไปกินด้วยนะ แล้วก็นี่เลย ซอส BKC นะครับสำหรับใครที่มีอาหารดีๆ ก็ลองกินกับซอส BKC นะจะช่วยเพิ่มความอร่อยให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายทุกคน เอากลับไปกินนะครับนี่